บ้านไปอยู่เด้ อันไปบ้านนี่บ่ละเลยการทำบุญดอก ไปอันเฮ็ดอันสังฆทาน เฮ็ดขนมข้าวต้มแล้วก็ไปแจกทานนำ ห่อข้าวต้มหลายๆ แล้วก็ซื้อกับน้ำชากาแฟไป ไปแจก เขาเอิ้นโรงทานน่ะ ป้าเดือนไปเฮ็ดจั่งซั้นน่ะ เพราะว่าป้าเดือนโดนๆ ค่อยได้ไปบ้านเทื่อหนึ่ง ไปจั่งซี้ก็ไปทำบุญเฮ็ดอันสังฆทาน เฮ็ดอัน เขาเอิ้นอิหยังแหน่ล่ะ เจ้าของก็บ่ค่อยได้เข้าวัดฟังธรรมจักเทื่อ มีตั้งแต่ทำบุญธรรมดาซื่อ ไปฮอดอีแม่ลาวบอก แล้วก็เฮ็ดตามลาวบอก จั่งค่อยได้อันนั้น ไปเฮ็ดสังฆทานแหน่ ไปเฮ็ดอันเขาเอิ้นอิหยังนะ ให้คนตายนะ บังสุกุล เออ บังสุกุลให้พ่อ จั่งซั้นซั้นเด้ โดนๆ จั่งค่อยไป <laughs> จอดฟังเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ นมัสการเด้อ แม่นอั่นเพิ่นเอิ้นจั่งซี้บ่ แฮ่งผู้ข้าแฮ่งเว้าบ่เป็น <laughs> บ่ค่อยได้ไปวัด เว้าภาษาธรรมบ่ค่อยเป็น <laughs> แม่ยังว่าให้อยู่ <laughs> บ่เข้าวัดฟังธรรมหลาย <laughs> อันจริงๆ อั่น ไปหยาดน้ำก็จำแต่คำแม่บอกเด้ อีแม่ว่าอั่น คันเฮาบ่ได้ เฮาก็ว่าจั่งซี้ก็ได้ สาธุเด้อ สาธุเด้อ นางธรณีผู้ค้ำน้ำให้กิน ผู้ค้ำดินให้อยู่ <laughs> เพิ่นให้พาว่าจั่งซี้ เบิ่งคำหยาดน้ำพุ้น เอาไปติดไว้อยู่อันพุ้น เอาไปติดไว้อยู่อันฝาพุ้น ฝาผนังพุ้น เบิ่งสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ อันท่องคู่มื้อคู่มื้อแต่ยังบ่จำจักเทื่อ อันพระเพิ่นให้มาซั่นเด้ พุ้นน่ะ เอาไปติดไว้เบิ่ง เอาติดไว้อย่าไว้จักเทื่อแล้ว ให้กับอันนั้นเป็นปฏิทิน เขาเจ้าเฮ็ดปฏิทินมาเนาะ ก็เลยเอามาไว้ ยามเฮาเข้าเฮาออก เพิ่นสิได้รัก อันติดประตูไว้ เพิ่นสิได้รักษาเฮา คุ้มครองเฮาออก สิบ่ให้มีภัยอันตรายเข้ามาย่างกายเฮา ก็เลยเอาไปไว้หั่น อันนี้ก็ติดอันนั้นนำ ติดอันคำหยาดน้ำไว้นำ คำหยาดน้ำไว้นำ เอ้า หงายขึ้นเทิงฟ้า หยาดน้ำ โอ้ย ไฟบ่ค่อยเข้า เขามันสิดังขึ้นละ สิดังตอกแตกตอกแตก เอาเสียบใหม่ เสียบใหม่ ไฟบ่ค่อยเข้ากิน คันเสียบไฟบ่ค่อยเข้า เดี๋ยวมันก็ดับลงตับมันนะ โอ้ ฟังอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อ บ่าวแอด <laughs> ป้าเดือนนั่นท่องคู่มื้อคู่มื้อแต่ว่าหัวจำบ่ดี แต่ว่าป้าเดือนก็บ่ได้ป้าเดือนย้านป้าเดือนลืมป้าเดือนเลยเอาไปไว้พุ้นไว้ประตูพุ้นเพราะว่าประตูเข้าบ้านเฮาสิเป็นสิริมงคลแก่ตัวเฮาเนาะพี่น้อง กันเบิดซุอันซุแนว เข้าออกประตูนี่เป็นสิ่งที่สำคัญก่อนสิเข้ามาห้องนอนก็คือประตู เพราะว่าเฮาข้ามธรณีประตูเข้ามาก็เข้ามานอนเนาะคือเพิ่นว่านะเฮาต้องดูแลรักษาดีๆอันฝากไว้กับอันเจ้าเรือนเจ้าซานเพราะว่าเพิ่นรักษาประตูให้เฮายามเข้ายามออกเพราะว่าอิหยังเงินทองของขาวคือกันพี่น้องคันเฮาอั่นนั่นเฮาก็จั่งซั้นเพราะว่านำเงินเข้าบ้านนำความดีความงามเข้าบ้านเข้าช่องก็เข้าทางประตูนะพี่น้อง <laughs> เบิ่งแต่ป้าเดือนตั้งช่องป้าเดือนเนาะเป็นหยังป้าเดือนผู้ลางคนบ่รู้จักว่าแม่นชื่ออั่นว่าแม่นอายุป้าเดือนที่49บ่แม่นบ่แม่นดอกเพราะว่าป้าเดือน60กว่าแล้ว <laughs> ป้าเดือนเอาเป็นชื่ออั่นเขาเอิ้นว่าสี่คันหามสามก้อนเส้าคันเฮาสิตั้งเลข3ขึ้นหน้าก็บ่ดีก็เลยเอาเลข4นำพาเพราะว่าคำว่า4นี่มันดีเลิศซุอันซุแนวลงท้ายคือเลขเก้าคือก้าวหน้าก้าวหลัง ไปข้างหน้าก็เจริญไปข้างหลังก็เจริญเลข4ก็เป็นเลขมงคลมันบ่ขีกมันคู่เด้ป้าเดือนก็ถือจั่งซี้ล่ะป้าเดือนก็เลยเอาเลขนี้เป็นเลขอันมงคลเป็นเลขประจำตัวป้าเดือนคือ49เลขก็ออกไปแล้วเด้พี่น้อง4994 <laughs> เลขตัวนี้ออกดู๋ๆ <laughs> เป็นเลขมงคลพี่น้องป้าเดือนก็เลยตั้งไว้เป็นอันนั้นน่ะขอบคุณ2 ล้าน